ครับ มาเบิ่งดินเพาะปลูกนะครับ นี่ครับ ดิน เป็นดินต่างประเทศนะครับเนาะ ดินเพาะกล้านะครับเนาะ เอามากล้าพริกนะครับ พอดีกล้าไปแล้วนะครับ รอบหนึ่ง นี่เป็นรอบที่สองนะครับ นี่ ดิน นี่ครับ สอบเป็นแนวนี้นะครับ สอบดินนะครับนะ นี่ครับ สอบดิน เป็นดินมอสนะครับเนาะ ดินต่างประเทศนะครับ ตัวนี้มันเหลือนะครับเนาะ เหลือ ดินเหลือ เอาซำไว้แล้วนะครับเนาะ ซำไว้แล้ว เกิดแล้วครับ ตอนเฮ็ดบ่ได้เบิ่ง บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับเนาะ ว่าเฮ็ดจั่งใดนะครับเนาะ เฮาก็เอาดินนะครับ ดินตัวนี้นะครับ ไปใส่ถาดนะครับเนาะ ถาดเพาะกล้า ถาดเพาะพริกนะครับเนาะ เฮ็ดวิธีนี้ออกดีนะครับเนาะ ออกดีครับ เฮาเอาดินมาแล้ว เฮาก็เอาน้ำใส่นะครับเนาะ สมกับน้ำเลยครับนี่ เอาดินนี่สมกับน้ำเลย ปกติจะบ่เคยเฮ็ดนะครับเนาะ พอดีผมได้วิธีมานะครับ เอาน้ำใส่พอให้มันเปียกนะครับเนาะ ครับ ถ้าเกิดว่ามันเปียกปั้นออกแนวนี้นะครับ ปั้นแนวนี้แล้ว มันมีน้ำไหลออกมานะครับ คือดินมันเปียกแล้วนะครับเนาะ เปียก พร้อมเอาไปใส่ถาดนะครับเนาะ พร้อมไปใส่ถาดนะครับ ใส่ถาด ใส่ถาดแล้วก็เฮ็ด เอามาซ้อนกันนะครับเนาะ ซ้อนกันแล้วก็โคมลงให้มันเป็นหลุมพอหยอดได้นะครับ ตอนหยอดบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้อง เนี่ยครับ ถ่ายตั้งแต่ตอนมันออกเนาะพี่น้อง เอามาเรียงไว้แนวนี้เนาะนี่ เรียงไว้แนวนี้ครับ ครับ หลังจากที่มันเกิดแล้วนะครับเนาะ มันเกิดแล้วครับ เฮาก็เอาใส่รถไปไว้ที่เรือนชำเนาะครับเนาะ ครับ พอดีบ่ได้เฮ็ดไว้กับหม่องนะครับ พอดีฝนมานะครับเนาะ ฝนมาเรือนชำ เฮาก็เฮ็ดในพื้นที่ต่ำนะครับ ฝนมาก็น้ำมันท่วมนะครับเนาะ บ่กล้าเอาไว้นะครับเนาะ ครับ ก็เลยมาชำไว้อยู่ในเถียงนะครับเนาะ ในกระด้างเถียงนะครับ ก็เลยได้เอาใส่รถไปไว้โรงเรือนนะครับเนาะ นี่ครับ เป็นโรงเรือนน้อยๆนะครับเนาะ โรงเรือนบ่ใหญ่ เฮ็ดสำหรับไปแต่กล้าพริก บ่แม่นประจำนะครับเนาะ กล้าแล้วก็พอมันใหญ่แล้วก็เอาออก แล้วก็รื้อนะครับเนาะ นี่ครับ เป็นรุ่นที่สองนะครับนี่ รุ่นที่สองนะครับเนาะ ครับ รุ่นแรกของเราก็ได้เขียวไปแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นที่สองนะครับ เกิดดีนะครับเนาะ วิธีนี้นะครับ ครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวเพาะก่อนนะครับนี่ เพาะก่อนนะครับ ตัวนี้เขียวแล้วนะครับนี่ ตอนนี้ก็ได้ประมาณ 20 มื้อนะครับนะ